ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับก่อนอื่นก็ขอขอบคุณสมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมนะครับทุกๆท่านนะครับเข้ามาติดตามรับชมนะครับ ครับก็มาดู แนวทางนะครับลาวทีวีลาว HD แล้วก็ลาวสตาร์นะครับ ก่อนที่จะไปรับชมแนวทางใหม่นะครับก็มาดูผลออกกันก่อนนะครับ ครับแนวทางนะครับ ลาวทีวีนะครับก็ผลออก สองศูนย์สามศูนย์หนึ่ง นะครับสองศูนย์สามศูนย์หนึ่ง วันนี้ลาวทีวีของผมหลุดนะครับ ก็หลุดหมดเลยเนาะนะครับ ก็มีแค่เลขสองตัวเดียวในชุดวิน ครับ เด่นวิ่งรูดหลุดนะครับ ก็ต่อที่ลาว HD นะครับลาว HD ผลออกเจ็ดห้าห้าหกเจ็ดนะครับ ก็เน้นในผิดตัวเนาะนะครับในชุดวินก็มีเจ็ดมีห้ามีหก แต่มันเข้าเบอร์หน้าห้านะครับส่วนเลขเด่นตัวที่ผมเน้นไม่เข้านะครับไปเข้าตัวรองก็คือเลขเจ็ด นะครับถ้าจับก็เจ็ดหกชุดนี้นะครับ แต่ของผมไปเน้นที่เลขแปด นะครับก็เลยเป็นแปดหกนะครับออกเจ็ดแปดนะครับ ครับต่อที่ลาวสตาร์วันนี้ลาวสตาร์ใครได้บ้างวันนี้ลาวสตาร์ มาครบห้าตัวเลยนะครับสำหรับแนวทางลาวสตาร์ นะครับใครวินสามตัวก็เข้าเนาะนะครับสามตัวหนึ่งสองศูนย์ ส่วนสองตัวล่างก็ห้าสี่ก็เข้า นะครับมาหมดเลย นะครับ ส่วนเลขเด่นวิ่งรูดนะครับใครจะรูดสี่หรือรูดห้าก็เข้าหมดนะครับ แต่ทำไมผมเจาะไม่เข้า <laughs> เนาะ เพราะว่าเลขเด่นมันมาด้วยกันนะครับเพราะว่าผมก็พูดแล้วเนาะใคร ก็อย่าลืมเลขเด่นกันนะครับ เพราะเลขเด่นมันไม่เข้าเอ้ยมันเข้ากันนะครับตัวประกบก็หลุด ถามว่าหลุดไหมมันก็ไม่ได้หลุดนะมันไปบนหมดเลยทั้ง ศูนย์ทั้งหนึ่งทั้งสอง เข้าเต็มๆเลยนะครับ นะครับก็ถือว่าแนวทางก็เข้าทั้ง สองแนวทางเลยเนาะลาว HD แล้วก็ลาวสตาร์นะครับส่วนทีวีหลุดนะครับทีวีหลุด ครับก็มาตามกันต่อนะครับในวันที่สิบ แนวทางนะครับก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกนะครับมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นจากศูนย์ถึงเก้าก็คัดได้เลยแค่สองตัว ที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขน่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับก็มาตามกันต่อเนาะสำหรับแนวทางลาวทีวีนะครับลาว HD แล้วก็ลาวสตาร์นะครับ เรามาดูลาวทีวีกันก่อนนะครับวันนี้ชุดวิน ชุดวินวันนี้นะครับ ผมให้ที่ สี่ห้า แปดเก้าศูนย์ นะครับชุดวิน สี่ห้า แปด เก้าศูนย์ นะครับส่วนเลขเด่น นะครับเลขเด่น ผมให้ที่ สี่กับห้านะครับ วันนี้ผมเน้นให้ที่เลขสี่ ก็จับไปสามชุดเหมือนเดิมก็อย่าลืมเลขเด่นมาด้วยกันด้วยนะครับ ก็จะจับไปที่สี่แปดนะครับ สี่เก้า สี่ศูนย์ ครับสี่แปดสี่เก้าแล้วก็สี่ศูนย์ครับ <coughs> ส่วนใครชอบเลขห้านะครับก็จะเป็นห้าแปดห้าเก้าห้าศูนย์นะครับ นั้นวันนี้แนวทางผมเน้นในที่เลขสี่ ใครต้องการเพิ่มเติมก็จับเอาในชุดวินนะครับ เรามาดูสามตัวนะครับสามตัวผมจับให้ สองชุดนะครับ จับไปที่ห้าสี่เก้า ขอกันชุดหนึ่งนะครับก็จะเป็นห้าสี่หก นะครับห้าสี่เก้ากับห้าสี่หกเนาะ ก็ระวังไว้นะครับสี่เก้าสี่หก ตัวที่ผมเน้นให้ก็สี่เก้า ก็ระวังเลขเก้ากับหัวนะครับ หรือใครเล่นเลขห้าก็ ห้าแปดห้าเก้าห้าศูนย์ก็ระวังห้าหก หกห้า กลับไปกันต่อที่ลาว HD นะครับลาว HD วันนี้ชุดวินผมให้ที่ เก้าศูนย์ สองสามสี่ เลขเด่นผมให้ที่เก้ากับศูนย์นะครับ อันนี้ผมเน้นให้ที่ เลขเก้านะครับเน้นที่เลขเก้า ก็จับที่เก้า เก้าสอง เก้าสาม แล้วก็เก้าสี่ สามตัวสองชุดนะครับ จะไปที่แปดเก้าสอง แล้วก็ แปดเก้าสี่ เน้นได้ที่เลขเก้าเลขเก้าก็ระวังเลขหกด้วยเนาะ ท่านอาจจะเล่น หกเก้าก็ได้นะครับหกเก้า ตอนนี้ช่วงนี้เลขเก้ากับเลขหกมันชอบมาด้วยกันนะครับถ้าจับสามตัวก็จับหกเก้าก็ได้นะครับ ตัวที่น่าลุ้นที่สุดก็หกเก้าสี่นะครับ ก็คือเก้าสี่เนาะชุดนี้นะ ครับเน้นให้ ครับไปกันต่อที่ลาวสตาร์นะครับลาวสตาร์ชุดวิน มาลุ้นต่อนะครับลาวสตาร์วันนี้จะ เข้าเต็มที่เหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ ลาวสตาร์วันนี้ชุดวินนะครับ ผมมาที่เก้าหนึ่ง สองสามสี่ กับส่วนเลขเด่น ผมให้ที่เก้ากับหนึ่ง ก็เน้นในที่เลขเก้าเหมือนกันนะครับ เลขเก้าก็ระวังเลขหกด้วยนะครับก็จับให้สามชุด ได้ตัวเดียวกันเลยเนาะเก้าสอง เก้าสาม แล้วก็เก้าสี่ได้ตัวเดียวกับลาว เอช ดี เลยนะครับก็ระวังเลขหกด้วยเนาะไปเล่น เก้า มันต้องมีแนวทางหนึ่ง ไม่ เอช ดี ก็ลาวสตาร์แหละต้องกลับหัวกันตัวหนึ่งแหละ สามตัวนะครับผมจับไปที่สี่ เก้าสอง แล้วก็ สามเก้าสอง ตามนี้เลย มันก็ได้เก้าสี่เหมือนกันเนาะ จะเข้าเก้าสี่ จับไปที่เก้าสองนะครับ กับตัวรองก็เก้าสี่ นะครับ กับใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ ครับตอนนี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีในวันที่ สิบ เดือนเจ็ดนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับขอให้โชคดีทุกท่าน หยิบจับตัวไหนไปใช้ก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับ ครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ